รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ปทุมธานีจัดพิธีบวงสรวง และบำเพ็ญพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาเมืองธัญบุรี ครบรอบ 122 ปี วันที่ 13 มีนาคม 2567 เมื่อเวลา 08.00 น.ที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 หน้าที่ว่าการอำเภอธัญบุรีหลังเดิม จังหวัดปทุมธานี นายภาสกรบุญรักษ์ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี ให้เกียรติมาเป็นประธานประกอบพิธีบวงสรวง และบำเพ็ญพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาเมืองธัญบุรี ครบรอบ 122 ปี โดยมีพระธรรมรัตนาภรณ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหนึ่ง เจ้าวาดวัดเข็นเขตพระรามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และนายชัยรัตน์บุญแพรผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดธัญบุรี นางสาวพิชิสา พิริยะธีรรัตน์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี นายรณกรเผ่าวิจารณ์นายอำเภอธัญบุรี นายสมชายตีนาวงศ์นายอำเภอลำลูกกา นางสาวอภัสราเกตอินนายอำเภอคลองหลวง นายสุทธิพร ศิวะเทวพิกุลนายอำเภอหนองเสือ นางสาวรักษิมาธีระเกตวัฒนธรรมจังหวัดปทุมธานี นายมนัสนันท์หลีนวรัตน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรปทุมธานีเขต 5 หัวหน้าส่วนราชการ ฝ่ายตุลาการ ข้าราชการ ทหารตำรวจ คณะครู ชมรมแม่บ้าน สมาชิกเหล่ากาชาดและประชาชน ชาวอำเภอธัญบุรีเข้าร่วมพิธีกันอย่างคึกคัก จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี และหัวหน้าส่วนราชการ ได้ร่วมพิธีมอบทุนการศึกษา ของพระธรรมรัตนาภรณ์เจ้าวาดวัดเขียนเขตจำนวน 12 ทุน และของนายอำเภอธัญบุรีอีก 2 ทุน รวมเป็น 14 ทุน ให้แก่นักเรียนโรงเรียนพื้นที่ในอำเภอธัญบุรี จากนั้นเยี่ยมชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งจัดแสดงโดย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอธัญบุรี สารัตน์แก้วตาภาพข่าวรายงานจากจังหวัดปทุมธานี